ถ้าวันนี้คุณได้ดูคุณจะได้เห็นความพิเศษเลยนะฮะที่ผมแอนดี้และ Home Buyers Guide นั้นอยากจะพาคุณเนี่ยมาสัมผัสกับโครงการเมืองแห่งแรกในประเทศไทย และในโลกนี้ครับที่เขาออกแบบทุกมิติเนี่ยเพื่อการใช้ชีวิตที่มีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าได้เป็นโครงการต้นแบบแห่งใหม่ของโลก ในการพัฒนาเมืองและยังเป็นโครงการอสังหาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ และที่แห่งนี้คุณผู้ชมครับเขาก็ยังมีที่พักอาศัยเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ทั้งบ้านและคอนโด และยังรวมถึงเนี่ยพื้นที่เชิงธุรกิจนะครับ สปอร์ตคอมเพล็กซ์ก็มีกิจกรรมไลฟ์สไตล์ต่างๆ ร้านค้าร้านอาหาร และที่โดดเด่นเป็นพิเศษที่แอนดี้ชอบเหลือเกินครับนั่นก็คือนี่ครับพื้นที่ที่เขียวขจีแบบนี้ คุณผู้ชมคุณเข้ามาแล้วคุณจะต้องรู้สึก proud และภูมิใจมากๆครับ เพราะนี่คือผืนป่ากว่า 30 ไร่เลยนะครับ ครอบคลุม พื้นที่ใจกลางของโครงการเนี่ย มากขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนได้มากเท่านี้แล้วนะครับ นี่ถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดที่คุณไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดเลย แต่จะให้แอนดี้เนี่ยมาพูดถึงเนื้อหาโครงการ detail ต่างๆ ที่มันเล็กที่สุดจนใหญ่ที่สุดเนี่ยคงไม่ไหวครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทาง Project Director กันดีกว่า กับโครงการ The Forestias ครับ by MQDC ครับ สวัสดีครับพี่เดียครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Project Director นะฮะของโครงการที่มีชื่อว่า
The Forestias by MQDC ครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่เดียเนี่ยเล่าถึงภาพรวมทั้งหมดหน่อยดีกว่ากับ The Forestias
ครับ
ครับ
โครงการ The Forestias ครับเรามีความตั้งใจที่อยากจะสร้างสิ่งแวดล้อม ที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายในอาคาร แต่เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างนอก เพื่อให้คนที่อยู่อาศัยที่นี่ครับมีความสุขและมีสุขภาพที่ดี แนวความคิดหลักของเราเนี่ยที่ทำไมผมถึงเน้นว่าสร้างเมืองแห่งความสุขและเมืองที่ทำให้คนอยู่และมีสุขภาพดีเนี่ย
ครับ ยิ่งขึ้น
มันเกิดจากการที่ว่าเราเนี่ยได้มีการศึกษาวิจัย หาข้อมูล แล้วก็ทำงานร่วมกับสถาบันศึกษาในระดับโลกหลาย ๆ บริษัทโทษครับหลาย
ว้าว
ๆ ที่เลยนะครับ ในการที่จะหาคำตอบว่าการจะสร้างที่อยู่อาศัยที่ทำให้คนอยู่แล้วมีสุขภาพที่ดีและมีความสุขเนี่ยเป็นอย่างไร นั่นคือคอนเซปต์ของการที่เรามีคำว่า The Forestias ขึ้นมาครับ
โอ้โห แปลตรงตัวเลย
ครับ
นะครับ ก็เลยเขาเรียกว่า โปรเจกต์นี้ ต้องหาจุดแลนด์มาร์ค
ครับ
ของการที่จะมาตั้งเพื่อที่ให้เป็นโลกอีกโลกหนึ่ง
ครับ
ที่ให้สุขภาพของเราดียิ่งขึ้น
ครับ
มาเลือกที่ทำเลตรงนี้บางนา
ครับ
เพราะอะไรฮะ
จริงๆต้องบอกว่า เวลาเรามองครับทิศทางในการขยายตัวของเมืองเนี่ย
อืม
เราพูดถึงเรื่องของการที่ว่า ที่ไหนจะเป็นที่ที่จะมีความเจริญ และความเจริญนั้นจะไม่ใช่เจริญแค่ในระยะสั้น
อืม
แต่เป็นในระยะกลางและระยะยาวต่อไป
ครับ
นั้นทิศทางของเราเนี่ยพอเราเริ่มคิดว่าเราอยากจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่เราเรียกว่าเมืองขึ้นมาเนี่ยความจำเป็นของเราคือเราต้องการหาที่ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่
อืม
ใหญ่พอที่เราจะบอกว่าเราไม่ใช่แค่ควบคุมคุณภาพของการอยู่อาศัยภายในนะเรายังสามารถดูแลสิ่งแวดล้อมภายนอกได้
โอเค
เหตุผลหนึ่งก็คือว่าวันนี้พอเรามองว่ากรุงเทพ
ครับ
หรือเราเรียกว่า CBD แล้วกันคือจุดศูนย์กลาง การที่เราจะหาที่ดินที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยซึ่งโครงการเราเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 300 ไร่เนี่ย
อืม
ซึ่งเรามองว่า 300 ไร่เนี่ยเป็นขนาดที่เหมาะสมในการที่จะบอกได้ว่าเราสามารถดูแลสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆการอยู่อาศัยภายในของคนได้ละ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องการที่ว่างั้นที่ดินแบบนี้ครับจะต้องไปอยู่ในทิศทางไหน
อื
นั้นเราก็เลยบอกว่า
ม
ทิศตะวันออกนี่แหละจะเป็นทิศที่ในหลักของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะมองอยู่แล้วครับว่าที่ไหนที่มีการลงทุนภาครัฐและภาคเอกชน
ครับ
ที่นั่นจะมีความเจริญ
อืม
อสังหาริมทรัพย์จะมีมูลค่าสูงขึ้นที่ดินมีค่าสูงขึ้น
อืม ครับ
นั้นวันนี้ภาคตะวันออกเนี่ยเมื่อเทียบกับภาคเหนือในทางทิศเหนือ
ครับ
ทิศตะวันตกทิศใต้เนี่ยถ้าทิศตะวันออกเนี่ยมันมีศักยภาพสูงสุด
ศักยภาพ
ไม่ว่าจะเราบอกว่าปลายทางที่สุดเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการทำ EC
ครับ
การสร้างโซนของโซนธุรกิจอุตสาหกรรมขึ้นมาอันนั้นเป็นตัวผลักดันสูงสุด
อืม
ฉะนั้น direction ที่เรามองว่าจากกรุงเทพไปถึงฝั่งตะวันออก
อืม
คราวนี้พอมาสแกนสั้นเข้ามาลงในบริเวณนี้เราก็จะรู้ว่าเราจะมี infrastructure ของเราจะมี high speed train ก็คือจะวิ่งไปทางตะวันออก
อืม ครับ
เราจะมีเรื่องของการพัฒนาในการสร้าง รถไฟฟ้าซึ่งเป็น light rail นะครับจะวิ่งขนานถนนบางนาตราด เราได้ยินข่าวของเรื่องของว่าสนามบินสุวรรณภูมิเฟส2 แล้วจะมีเฟส3อีกในอนาคตนั่นคือเป็นแผนนะครับนั้นเราถึงเห็นว่าทำไมในบริเวณบางนาถึงมีโครงการใหญ่ๆเกิดขึ้นเยอะมากในวันนี้นะครับบางนาวันนี้ไม่ได้เป็นบางนาที่เราดูแล้วว่าเหมือนกับเป็นเมืองที่ค่อนข้างไกลจากกรุงเทพไปละ
ครับ อื้อฮื อ เกิดเยอะมาก อืม
ในยุคของเราเนี่ยกลายเป็นว่าบางนาเนี่ยต้องบอกว่ามันใกล้กรุงเทพมาก
ใกล้นิดเดียวเลย
แล้วเราจริงๆเรามองบางนาเหมือนเป็น satellite town คำว่า satellite town หมายถึงว่าเป็นเมืองที่วันนี้ครับเขามีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเต็มไปหมดเขามีโซน
อืม ครับ
สำนักงานเต็มไปหมดเขามีโรงเรียนนานาชาติเขามีโรงเรียนต่างๆมีโรงพยาบาลฉะนั้นหมายความว่าในบริเวณนี้เขาสามารถที่จะเราบอกว่าเมืองบางนาเนี่ยหรือโซนบางนาเนี่ย
ครับ
แทบจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ละ
สุดยอดเลยนะครับโอ้โหตอนนี้คุณผู้ชมก็ถามว่าบางนาตรงไหน
ครับ ครับ
พอจะบอกแบบ exactly ได้ไหมว่า
ครับ
location ของเราตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
เราอยู่ประมาณกิโลเมตรที่7 นะครับซึ่งก็การเข้ามาเนี่ยคิดว่าสะดวกมาก
อืม ครับ
ไม่ว่าจะลงทางด่วนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเราก็มียูเทิร์นละก็เข้ามาถึงโครงการละครับ
อืมคราวนี้เราเข้ามาสู่ ในเมืองของเราดีกว่า
ครับ
นะฮะที่ บอกเลยว่ามีหลากหลาย segment
ครับ
มีหลากหลายสิ่งอำนวยความสะดวก นวัตกรรมอะไรต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอย่างเมื่อกี้ที่บอกเรื่องวัสดุเนี่ย อันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆนะ
ใช่
มันยังมีส่วนใหญ่ๆอีกเยอะมาก วันนี้คงต้องให้คุณเดียเนี่ยช่วย เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า
ครับ
ไล่มาทีละอย่างเลยว่าในเมืองแห่งนี้ The Forestias เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง
จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยตั้งแต่ถ้านับจากถนนบางนาตราดเลยเนี่ยผมจะมีโรงพยาบาลนะครับซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยก็คือเป็น
ครับ
partner กันกับทาง MQDC โดยโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลที่เน้นในเรื่องของการรักษา ที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับในการที่จะมารักษาผู้ป่วย
อืม ครับผม
นะครับแล้วมาเริ่มในส่วนของเข้าที่โครงการ The Forestias เนี่ยส่วนแรกเราจะมีเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเป็น commercial
อืม
นะครับซึ่งจะมีในลักษณะของคอนเซปต์ของการที่สร้างเป็น Family Center จะเป็นที่ที่เราจะสร้าง Retail ที่สามารถที่จะตอบสนองกิจกรรม
คือ connect
ของผู้อยู่อาศัย ตอบกิจกรรมของ
อืม
Family ตอบกิจกรรมทุก
ครับ
Generation ที่เราได้พูดถึงครับว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ที่รวมกิจกรรมที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานเนี่ยมาทำร่วมกันได้
อืม ครบทุก generation
อยู่ที่นี่ได้นะครับเรามีเรื่องของในเชิงของโซนที่เป็นเรื่องของ
อืม
Market Hall ที่จะเป็นที่ที่รวมอาหารต่างๆที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะมาทานที่นี่
ครับผม
เรายังมีส่วนของที่เราเรียกว่า โรงแรมเราจะมีโรงแรมที่เป็นโรงแรม Six Sense นะครับแล้วเป็นที่แรกที่
อ๋อ
Six Sense เองเนี่ย มา บริหารโรงแรมให้เราโดยที่อยู่ในเมือง
ของเรา
ของเราเองนะครับ
โอ้ย
เรายังมีเรื่องของส่วนของที่เป็น residential นะครับโดยที่จะ
ครับ
residential เนี่ยจะขยับมาอยู่ในโซนด้านล่างละ
อืม
ก็จะมีความห่างไกลจากถนนบางนาตราดเพื่อไม่ให้ความวุ่นวายของบางนาตราดเนี่ยส่งผลมาถึงการอยู่อาศัยจริงๆนะครับก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยที่อยู่อาศัยหลายส่วนเลยครับที่นี่เราจะมีคอนโดมิเนียมชื่อภายใต้แบรนด์
มาเอฟเฟกตรงนี้อืม
Wisdom นะครับจะเป็น Wisdom แบรนด์ที่เป็นสร้างเป็น
อืม
High Rise คอนโดมิเนียมครับที่เหมาะสำหรับเป็นคนหนุ่มสาว
ครับ อืม
โดยที่คนหนุ่มสาวเนี่ย target ของเราก็คือคนหนุ่มสาวที่คิดว่าจะมีลูกหรือมีลูกเล็กๆเหตุผลหลักที่เราได้จากการวิจัยครับก็คือว่าคนเนี่ยหนุ่มสาวเนี่ยที่ตัดสินใจจะย้ายออกจากอยู่ในเป็นเรียกว่าผมเรียกว่า
ครับ
city condo แล้วกันนะครับออกมาจากเมืองเนี่ยเหตุผลเดียวเลยครับ
ครับ
อยากให้ลูกของเขาเนี่ยได้เติบโตมาในที่ที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืมแน่นอน
ฉะนั้นเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเขาทำเพื่อลูกฉะนั้นพอเขาคิดถึงเรื่องคนอื่นเนี่ยการที่เขาบอกโอเคเขาอาจจะขับรถไกลนิดนึง
ครับ อืม
แต่ว่าโอเคด้วย location ตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลเมืองแต่ลูกเขาได้โตในสิ่งแวดล้อมที่ดีนั่นคือคอนเซปต์ของการสร้าง
ครับ
Wisdom Condominium ขึ้นมา
โอ้
เรายังมีกลุ่ม Target ลูกค้าที่เราพบครับว่าในบริเวณบางนาหรือบริเวณแล้วต้องบอกว่า เราคนไทยเราจะมีลักษณะของการอยู่เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ค่อนข้างเยอะ
อืม
เราจะมีเรื่องของที่เราเรียกว่าเป็น Family Business
ครับ
กงสีหรือลักษณะที่ครอบครัวที่บางทีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะยังอยู่
อืม อ่า
แล้วก็ มี เราเป็นรุ่นต่อมา ซึ่งอาจจะมีพี่น้องหลาย ๆ คน แต่ละคนก็จะมีครอบครัวของตัวเองแล้วก็จะมีหลาน
ครับ
นั้นลักษณะของกลุ่มของลูกค้ากลุ่มนี้ครับวิธีที่เขา ทำอยู่ก็คือว่าเขาก็จะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ เขามีกิจกรรมร่วมกันทุกวันอาทิตย์หรืออะไรเงี้ยอาม่าจะบอกว่าทุกคนต้องมาทานข้าวร่วมกัน
อืม ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนก็จะไป คือการที่ทุกคนจะไปซื้อบ้านเหมือนเหมือนกัน
อืม
ติดติดกัน เพราะเราเชื่อ
อืม
Facility บางอย่างไม่จำเป็นต้องไปซ้ำเช่นเราซื้อท่านแต่ละท่านซื้อบ้านหนึ่งหลัง มีสระว่ายน้ำแปลว่าสมมติว่ามีลูกชาย
อืม
3 คน ก็จะต้องมีสระว่ายน้ำซ้ำกัน 3สระ
สาม <chuckles>
ทำไมเราไม่คิดย้อนกลับว่าถ้ามีกลุ่มแบบนี้เราจะมาสร้างคอนเซปต์ของการที่เราเรียกว่า
ทีเดียวแล้ว อา
cluster home
อ๋อ
เราสร้าง cluster house ขึ้นมาที่มีบ้าน main เป็นบ้านหลัก อาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าหรือคุณพ่อคุณแม่อยู่เป็นหลังหลัก
อาเข้าใจเข้าใจ
แต่ละคนก็จะมีบ้านย่อยที่มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง ใครจะไปอย่างสมมติคุณแอนดี้อย่างเงี้ยกลับมาดึกอะไรหรือยังไงก็
อะฮะ อือฮึ
ไม่มีใครว่า
อืม
เพราะมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองแต่เรามาแชร์
ถูกต้อง
facility กลางด้วยกันเรามีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่
อื
เรามีครัวขนาดใหญ่
ม ครับ
บ้านใหญ่อาจจะมีที่นั่งที่เป็นแบบโต๊ะกินข้าวที่นั่งกันได้ 20 ที่
อืม
ลูกชายแต่ละบ้านหรืออะไรแต่ละคนก็มากินร่วมกันได้ นั่นเป็นเรื่องที่เราเชื่อว่ามันเป็นลักษณะการอยู่อาศัยที่ดี แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยที่ไม่จำเป็นต้องไปจ่ายเงินซ้ำๆกับ facility ที่ลักษณะของโครงการต่างๆ ทั่วไปที่เขาไปซื้อกัน
อาเข้าใจได้
นั้นคอนเซปต์นี้เราเชื่อว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากๆ แล้วก็น่าจะ เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมองหาอยู่นะครับ เรายังมีเรื่องของคอนเซปต์นี้แต่ยก จากแทนที่จะเป็นบ้านแล้วมาเป็นลักษณะของคอนโดมิเนียม
เป็นคอนโดมิเนียมอืม
แต่เป็นลักษณะคอนโดมิเนียมที่เป็น low rise
อืม
เนื่องจากว่าเราบอกว่าเราสร้างป่าเนี่ยเป็น low rise คอนโดที่เปิดหน้าต่างออกมาแทบจะยื่นมืออยากบอกว่ายื่นมือไปสัมผัสต้นไม้ได้ละดังนั้นเนี่ยคือลักษณะนั้นก็คือว่าแต่ว่าก็เป็นลักษณะคอนโดขนาดใหญ่ที่ยังคงคอนเซปต์ของการที่ว่าก็มีคอนโดหลังใหญ่ห้องใหญ่
ครับ อืม
แล้วก็มีห้องของลูกๆ หรือครอบครัวของลูกเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
นั้น บางจริงๆแล้วก็คือบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าบางท่านสอบถามว่าอยากจะซื้อทั้งฟลอร์เพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยก็จะได้เป็นเหมือนกับ space ของเขาเองไปแล้วเขาก็จะมีที่ที่คนแต่ละคนก็มีความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะครับ
อือฮึ โอ้โฮฟังดูแล้วก็
เดี๋ยวยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดด้วย
แล้วก็ใช่ เพราะว่าเราไล่ไปเป็น generation เราจะ young generation ละก็มาเป็นใช้ว่า
อะ ได้
middle หรือว่าเป็น big family นะครับ
โอเค
ต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะกลุ่มเป็นผู้สูงอายุละ
ครับ
นั้นต้องบอกว่าวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเข้าอยู่ในช่วงของว่าเรากำลังจะมีประชากรที่เป็นผู้สูงอายุ
เยอะมาก
เยอะแล้ว ฉะนั้นเนี่ยวันนี้จริงๆที่เกิดขึ้นคือว่าเราจึงทราบว่าหลาย
อืม
ๆ ท่านเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ได้แต่งงาน หลายๆท่านอาจจะแต่งงานแล้วไม่มีลูก
อา
ความกังวลลึกๆของเขาก็คือว่า วันนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินนะ แต่ใครจะดูแล
ฉันจะอยู่กับใครอืม
ใครจะดูแลนี่คือเรื่องสำคัญ
ใครดูแลเรา
ฉะนั้นเนี่ยเราให้ service ตรงนี้เราเรียกว่า lifetime care service เลย คือการที่เข้ามาอยู่ที่นี่ครับ เราดูแลตั้งแต่วันที่ท่านเข้ามาจนท่านไม่อยู่แล้วเลย
อ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราดูแลตั้งแต่ขณะที่ท่านยังแข็งแรงเนี่ยเราดูแลในเรื่องของว่าเรามีอาหารเช้าให้
ืม
ตั้งแต่ เช้าจนถึงบ่ายสอง
อืม
อยากจะทานเมื่อไหร่มาทานได้ research บอกเลยว่าทุกคนมองว่าเราใช้คำว่า new chapter of life
อืม
ทุกคนกำลังรอว่าเมื่อเกษียณแล้วมีอะไรหลายอย่างที่อยากทำอยากจะปลูกผัก อยากจะทำสวน
อ่า
อยากจะเรียนดนตรี
อ่าฮะ
มีบางคนบอกอยากจะเล่นสเก็ต
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องที่ชีวิตหลังเกษียณซึ่งคนยังแข็งแรงอยู่มากๆเลยเนี่ย
อ่าฮะ
มองหา แต่เมื่อท่านไปถึงวัยที่ต้องเรียกว่าต้องการการดูแลอาจจะต้องแบบต้องนอนติดเตียงละ
ครับ
เรามี service นั้น สามารถที่จะย้ายไปอยู่ตรงนั้น แล้วเราดูแลต่อ 24 ชั่วโมงเลย
เหมือนเป็น care center อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ เป็นอย่างนั้นเลยครับ
แม่ฟังดูแล้วก็มันลอยตามไปสิ่งทุกสิ่งอย่างที่พูดมาหมดเลยพี่เดีย
ครับ ครับ
คราวนี้ไอ้เรื่องสวนป่าเนี่ยขออนุญาตเจาะลึกเข้าไปอีกได้ไหม
ครับ
สวนป่าของพี่นี่มีความพิเศษยังไงมันมีอะไรที่ มันเซอร์ไพรส์และว้าวกับเราบ้าง
คือในโครงการเราเนี่ยเรามีพื้นที่ประมาณ 300 ไร่นะครับโดยที่เราเนี่ยมีการแบ่ง
ครับ
area ถึง 30 ไร่เนี่ย
อืม
มาสร้างป่านิเวศ
อือหือ
นะครับ เวลาเราพูดป่านิเวศเนี่ยต้องอธิบายหลักการของต้นไม้ก่อนครับว่า คือวันนี้ในหลักการของการที่เรา พัฒนาโครงการต่างๆเนี่ยเรามีเรื่องของการที่ว่ากฎหมายเนี่ยบังคับว่าเราจะต้องมีพื้นที่สีเขียว และเป็นพื้นที่สีเขียวที่ยั่งยืน
อืม ครับผม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ก็คือว่าทุกโครงการที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะต้องมีการไปซื้อต้นไม้ใหญ่มา
อืม
แล้วการซื้อต้นไม้ใหญ่นั้นเนี่ยจะเป็นการเรื่องของการที่ว่าเราจะต้องไปล้อมเขา
ไปเอาจากที่อื่นมา
แล้วก็ การล้อมของต้นไม้เนี่ยการจะย้ายเข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีการตัดราก
อืม
และที่สำคัญคือตัดรากแก้วนะครับ
อืม
กิ่งต่างๆที่เป็นกิ่งใหญ่ๆจะต้องถูกตัดเพราะว่าไม่สามารถขนย้ายได้
ถูกต้อง
ความสูงของต้นไม้ที่สูงเกิน 15 เมตรเนี่ยก็จะถูกตัดยอดเลย
อืมแล้วรอให้เขา
แล้วก็ย้ายมาปลูก
grow ขึ้นมาใหม่อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่าต้นไม้เนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่พอมันไม่มีรากแก้วแล้วเนี่ยคือเขาค่อนข้างเหมือนถ้าผมบอกว่ามันเหมือนเป็นเขากลายเป็นบอนไซละ
อ
การเติบโตของเขาเนี่ยมันช้ากว่าต้นไม้ที่เป็นต้นไม้สมบูรณ์แล้วกันนะครับ
ืมมันจะ weak อืม ครับผม
โดยที่นั้นหลักการนี้มันเลยทำให้เราคิดว่า เราอยากจะเพราะเราต้องการปลูกป่า
ครับ
เราไม่อยากจะเป็นการย้ายต้นไม้มาแล้วมาทำเป็นป่า
อืม
ฉะนั้นต้นไม้ส่วนใหญ่ทั้งหมดของเราเลยเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ปลูกจากเมล็ด
ปลูกเอง
นะครับ
อ๋อ
คราวนี้การปลูกจากเมล็ดเนี่ยต้องหลักการของเราคือเราใช้เรียกว่าต้นกล้า ซึ่งเป็นมันเพาะจากเมล็ด มันจะเป็นต้นกล้าที่สูงมัน
ครับ
40 เซนถึง 60 เซนอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แล้วการปลูกจากกล้าเนี่ยมันจะต้องปลูกด้วยวิธีที่มีทฤษฎีการปลูกเพื่อให้เลียนแบบธรรมชาติ
อืม
ทฤษฎีการปลูกป่าของเราเนี่ยเราใช้ทฤษฎีการปลูกของศาสตราจารย์ชาวญี่ปุ่น
อืม
นะครับซึ่งท่านบอกว่าการที่จะสร้างป่านิเวศขึ้นมาเนี่ยจำเป็นจะต้องดูแล layer ทั้ง4 layer เนี่ยที่ผมได้เล่าไป
อืม
โดยที่เริ่มว่าหลักการสำคัญคือต้องเป็นพืชท้องถิ่น
โอเค
บริเวณบางนาเนี่ยในอดีตเนี่ยย้อนกลับไปเราศึกษาไปประมาณ1,000 ปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้เรียกว่า มันเป็นอ่าวมันเป็นทะเล นะครับ
บางนานี่คือทะเล
ใช่เป็นทะเลมาก่อนนะครับนั้นแปลว่าใต้ดินลงไปลึกๆเนี่ยมันมีความเค็มฉะนั้นพอเราศึกษาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยต้นไม้ที่เรามาปลูกที่นี่เนี่ยจะต้องเป็นต้นไม้ที่สามารถทนเค็มได้
อ๋อเหรอ อ
และเป็นต้นไม้ท้องถิ่น
ืม
แต่จริงๆแล้วกรุงเทพเองเนี่ยอดีตมี character คล้ายๆกัน
ครับ
อย่างบางทีวันนี้บอกว่าเวลาเราพูดต้นไม้ท้องถิ่นเนี่ยคนสมัยใหม่ไม่ค่อยรู้จักละ
อืม
อย่างเราเคยรู้จักว่าบางลำพู
อืม
เพราะเมื่อก่อนมีต้นลำพูเยอะ
อ่า
แต่วันนี้เนี่ยผมได้ยินว่าเหลือแค่ต้นเดียวหรือไม่อยู่แล้ว
ใช่ไหม
แล้วผมเชื่อว่าเด็กๆรุ่นใหม่ไม่รู้จักว่าต้นลำพูเป็นยังไงจริงมันมีลำพูลำแพมันมีอีกหลายอย่างเลย
ไม่รู้จักหรอก อืม
หรือกรุงเทพมาจากแบงคอกเนี่ย
อ่า
คือต้นมะกอก
ต้นมะกอก
ตอนนี้เราไม่รู้แล้วต้นมะกอกเป็นยังไง
อันนั้นเคยได้ยินเป็นยังไง
ไอ้ต้นไม้พวกนั้นเนี่ยจะถูกกลับมาปลูกที่นี่ แล้วต้นไม้พวกนั้นไม่ได้เป็นแค่ต้นไม้เก่าแก่ที่เราเคยน่าจะเคยรู้จัก
อ่า
แต่เราจะทำให้เขาเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ปกติที่เด็กๆจะได้มารู้แล้วว่าอ๋อต้นนี้เขาหน้าตาเป็นแบบนี้ต้นนั้นเป็นยังไง
และที่มาของที่นี่มาจากไหน
ใช่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าต้นไม้เองเนี่ยมันยังเป็นอาหารของนกด้วย
อืม
บางนาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ดูนก
อ๋อ
สมัยก่อนนกสวยๆต้องมาดูที่บางนา
ดีไม่ทราบเลยอ่ะ
ครับนะแต่ว่าวันนี้กลายเป็นว่านกหายไปแล้วเพราะเรากลายเป็นหมู่บ้านไปหมดแล้ว
อ่า
ถามว่านกหายไปไหนก็คือเขาก็ต้องอพยพไปเพราะว่าเขาไม่มีบ้านอยู่เขาไม่มีอาหารกิน
เขาไม่มีธรรมชาติ
แต่วันนี้ไอ้ธรรมชาติพวกนี้เราจะเลือกปลูกต้นไม้หลายชนิดที่เป็นต้นไม้ที่เป็นอาหารของนกด้วยนั่นแปลว่านกพวกนั้นเขาจะกลับมาอยู่ที่นี่วันนี้ใน Forestias เองเนี่ยปัจจุบันนี้ครับเราปลูกต้นไม้เนี่ยคิดว่าไม่ถึง
อืมอืม
10% ของแผนนะวันนี้เรามีนกสวยๆกลับมาละ
อืม เหรอ
เราเห็นนกเยอะมากเลยเราเห็น สัตว์หลายๆอย่างแมลงปอผีเสื้ออะไรพวกนี้
ครับผม
เขาสามารถที่จะกลับมาอยู่ได้กระรอกอะไรพวกนี้ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าเราเชื่อว่าความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้มันจะเริ่มจากการที่ว่าเราต้องเริ่มปลูกจากต้นไม้ที่ยั่งยืนก่อนทำให้พอต้นกล้าปุ๊บเนี่ยผมได้รับคำถามหลายคำถามว่าแล้วปลูกแบบนี้มันจะโตทันใจเหรอ
อืม
เมื่อไหร่มันจะโตเป็นป่า
ใช่มันต้องใช้เวลาอีกกี่สิบปีอ่ะ
นะครับฉะนั้นต้องเรียนว่าทฤษฎีการปลูกเนี่ยเราได้ศึกษาจาก case study ที่เกิดขึ้นต่างๆที่อาจารย์อากิระไปปลูกมาในโลกนี้
โอเค
แล้วก็มี case study ที่ปลูกที่เมืองไทยเนี่ย
อือฮึ
ที่ป่าโตโยต้า ในเวลา3ปีเนี่ยต้นไม้จะโตขึ้นไปประมาณ5เมตร
อ๋อเหรอ
แล้วถ้าเราปลูกวันนี้โครงการ
อ่า
The Forestias ของเราเนี่ย การก่อสร้างเราใช้เวลาปลูกเราใช้เวลาก่อสร้างประมาณ3ปี
อืม
นั่นแปลว่าผมโตถ้าผมปลูกตั้งแต่วันนี้เนี่ยวันที่ลูกค้าเข้าอยู่เนี่ยผมมีต้นไม้ประมาณ 4-5 เมตรละแล้วมี layer กลางสูงต่ำ
อ๋อ ดำอืม
ซึ่งมันมีความเขียวมันมีความเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีความหลากหลายในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่เราอธิบายให้ลูกค้าฟังคือว่าวันนี้มันอาจจะ
อืม
ไม่ได้ทันใจเรานะแต่ต้นไม้โตเร็วมากครับเมื่อเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยที่นี่มันจะกลายเป็นความสมบูรณ์ของต้นไม้มันจะเป็นต้นไม้ที่ยั่งยืนแล้วมันจะเป็นโอเอซิสเดียวเลยที่มีอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ อืม อืม
ถ้าเรานึกภาพว่าในอีก 5-6 ปีข้างหน้าหรือแม้แต่ถ้าบอกว่า10 ปีข้างหน้า
ครับ
ที่นี่จะเป็นป่าที่มีความสมบูรณ์มากๆแล้วที่นี่ก็คือจะเป็นที่เดียวที่มีที่อยู่อาศัย
อืม ครับ
ที่มีป่าติดกับตัวเองจริงๆเหมือนอะไรที่คุณแอนดี้พูดเมื่อเวลาผ่านไปความสมบูรณ์มากขึ้น
อืม
อีกหน่อยเราอาจจะไม่ต้องไปเขาใหญ่ละมาที่ Forestias แทน
อืม นี่ก็ถือว่าเป็นการได้รับ information ข้อมูลที่สำคัญมาก ผมรอนะ
ครับ
จริงๆ ผมรอมานานแล้วนะ เพราะผมก็อยู่กับ Home Buyers Guide มาตั้งเข้าไปที่ 8 แล้ว รอว่าจะมี developer คนไหนบ้างนะ ที่เขาจะออกมาแล้วทำอะไรให้มันแตกต่าง แล้ว ช่วยเหลือโลกใบนี้ของเรา
ครับ
แล้ววันนี้ผมแค่ฟังเนี่ยผมก็ ขนลุกฟู่แล้ว
ครับ
นะครับ อยากเห็นมันจริง ๆ ให้มันเสร็จสมบูรณ์แบบ ภายใน 3 ปีนี้
ครับ
เห็นแน่นอน
แน่นอนครับ
เมืองใหม่ ที่จะเกิดขึ้นบนถนนบางนา 300 กว่าไร่
ครับ
และมีทุก segment ทุก Product Line ที่คุณต้องการอยู่ในเมืองเมืองนี้แล้ว
ครับ
นี่เราพูดถึงเรื่องของการ retirement ด้วยนะ ตอนท้ายสุดของชีวิตของเราว่า
ครับ
เอ๊ะ อย่างที่พี่เดียบอกมาว่า ใครจะเป็นคนดูแลเรา
ครับ
ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินเยอะแค่ไหนเนี่ย แต่คุณจะหาคนที่เขาจะเข้าใจคุณที่สุด ได้จริงๆไหม
ที่พร้อมจะดูแล
ถูกไหมครับ สุดท้ายนี้แล้วคุณผู้ชมครับ The Forestias มีคำนิยามสั้นๆ ง่ายๆ ให้กับคุณผู้ชม ให้กับพี่น้องชาว Home Buyers Guide ได้ฟังและรู้สึกว่าเขาจะรอคอย เพราะเดือนหน้านี้แล้วจะเป็นการเปิดตัวอย่างแท้จริง มีไหมฮะ
ก็ ด้วยความตั้งใจของทีมงานทั้งหมดนะครับที่เราทำมานะครับแล้วก็จากการที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับ partner ในระดับโลกมากมายนะครับเรามีทีมงานต่างๆที่ต้องบอกว่า จากแทบจะทุกมุมโลกนะครับมาทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดความเป็น Forestias อย่างที่เราได้มีการสื่อสารกันไปนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าจะให้ผมสรุปก็คือว่า
ครับ
Forestias เองก็ยังยืนยันครับว่าเราจะเป็นเมืองที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีความสุขและมีสุขภาพที่ดีมากที่สุดครับ
ขอบคุณพี่เดียมากๆครับ
ขอบคุณครับ